เดี๋ยวจะหาว่าผมมาไม่ถึงทุ่งโปรงทอง มาไม่ถึงระยอง นี่ครับอยู่ด้านหลัง แอดทุ่งโปรงทอง สวยมากๆ คุณผู้ชมครับ สวยมากๆ เขียวขจีมากๆ นะครับ แต่ตอนลงบันไดไปนี่ค่อยๆ ลงนิดนึงนะ ระมัดระวังสักหน่อยนะครับ ไปด้านนี้ครับ มีศาลเจ้าพ่อแสมผู้อีก 100 เมตร แต่ตรงนี้ครับคือไฮไลท์ นี่แหละครับ ผมได้มาถึงแล้วนะครับ แต่ผมเอาแค่ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ สวยไหมครับ เขียวขจีมากๆ จริงๆมีอีกนะครับ แต่ผมว่าผมแค่นี้ผมพอแล้วล่ะ ระยองฮิ ทุ่งโปรงทองระยองฮิ ไปก่อนนะฮิ <laughs> ไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า อันนี้แถมให้พิเศษเลยนะ แล้วพบกันที่กรุงเทพครับ สวัสดีครับ